สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาจากป่านะคะ วันนี้ก็ได้ เห็ดน้ำมันเอ่อเห็ด มันปูนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้สามถังนะคะ กลับมาเที่ยง เที่ยงครึ่งนะคะ นี่นะคะ ไปตอนเช้าแปดโมงครึ่งนะคะ ก็มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ นี่นะ ก็มาดูวันนี้ฝนตกก็ต้องกลับมาบ้าน เพราะว่าฝนตกนะคะ วันนี้สิบเก้าองศาหนาว สิบแปด สิบเก้านะคะ เย็นเย็น นี่นะ ก็รองน้ำไว้รดผัก เรามาดูผัก ผักนะคะ ดูว่าผักเราโตหรือเปล่า รอบสอง วันนี้จะไม่รดน้ำนะคะ สิบแปดองศาเอง สิบเก้าองศา เย็นผักเหลืองก็มีนะ ผัก ปีหน้าเอาใหม่ มาดูผักนะคะ ในนี้อุ่นมากเลย อุ้ยอุ้ย ผักบุ้งรอบสอง นี่นะคะ ใบบัวบกนะคะ ก็งามนะคะ จะรอให้ใบแก่ๆแล้วก็ ถ้าใบแก่ๆจะกินกับส้มตำอร่อยนะคะ ดูงามมากเลยใบบัวบก นี่นะคะ ผักบุ้งรอบสอง พี่คนไทยก็จองผักบุ้งนะคะ จองกะเพราเข้ามาดู ผักบุ้งก็เริ่มโตแล้ว อาทิตย์หน้า อาจจะได้เก็บนะคะ อันนี้ ก็ตัดให้เขาแตกมาใหม่นะคะ ก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ กำลังแตกมาใหม่นะคะ นี่ สวยมาก ก็มาดูเต็นท์ นี้นะคะ อุ้ย เสียงดัง เต็นท์นี้กระเพรา มาดูกระเพราก็เริ่มจะสูงแล้วนะคะ พี่คนไทยเขาถามว่า นั่นมีผักอะไรบ้าง ก็นี่นะคะ ผักก็นี่ มีกะเพรา มีอะไรนิดๆหน่อยๆนะยังไม่โตมันเย็น อากาศเย็นอีกละ มาสิบแปดองศา ตอนเช้าก็สิบสอง สิบสามองศา หนาวอีกละ นี่ก็ นี่ก็เริ่มจะเขียวมาแล้วนะคะ ตอนนั้นก็เย็นๆก็ เริ่มจะเขียวแล้ว เห็ดออก เออ แกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดผึ้ง เห็ดรวมมิตร เห็ดน้ำหมาก เห็ด เห็ดตะไคร้เหรอ เนาะ เห็ดรวมมิตร ใส่ใบเมงลัก แกงหน่อไม้เนาะ ใส่ใบเมงลัก ช้ามากเลยนะคะเนี่ย ช้าช้า อากาศเย็นอีกละ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น ประเทศอื่นเขาร้อนเนี่ย เอามาเย็นอีกละ เออ อากาศแปรปรวนนะคะ กะเพรานะคะ นี่ ก็ขออัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ ผักก็เริ่มจะโตแล้วนะเนี่ย นี่นะ วันนี้ก็ไม่รดน้ำ อากาศเย็น ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ไปทำความสะอาดบลูเบอรี่ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ